สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอดัมสามีนุ๊ก สุทธิดาทนไม่ไหวโผล่กลางไอจีหลังลือว่าเลิกกันหนีกลับประเทศเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงและนักร้องชื่อดังในยุค 90 อย่างนุ๊ก สุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยาที่ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวออกมาว่าเธอนั้นแยกกันกับสามีทำหลายๆคนอดสงสัยไม่ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านนุ๊ก สุทธิดาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสามีอดัมหลังโดนข่าวลือว่าเลิกกันซึ่งทางด้านนุ๊ก สุทธิดาได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ก็แยกกันอยู่พาสปอร์ตเขาหมดอายุพอดีก็เลยต้องกลับไปประเทศเขาตอนนี้เขาก็ต้องรอทำวีซ่าใหม่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนที่จะได้เจอกันอีกแต่เราก็เข้าใจว่ามันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันแต่กับลูกคือเขายังเด็กเราเจ็บปวดมากเวลาเขาถามหาพ่อคือเขาจะไม่เข้าใจเขาอยู่ด้วยกันตลอดเราก็ให้เขาวิดีโอคอลหากันตลอดคือภาพตรงนั้นมันทำให้เราเจ็บปวดมากจริงๆเวลาที่ลูกคิดถึงพ่อล่าสุดทางด้านนุ๊ก สุทธิดาได้ออกมาโพสต์รูปของสามีอดัมพร้อมระบุข้อความตรงซะหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเลิกกันเรียนซึ่งงานนี้ทางด้านอดัมสามีของนุ๊ก สุทธิดาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยอีโมจิรูปผู้ชาย3คนซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับแฟนๆที่เป็นห่วงก็สบายใจได้เลยเพราะถึงแม้ตัวจะไกลแต่ความสัมพันธ์ก็ยังแน่นเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ